สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแก้วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนเต็มนะคะ คลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านผอ.บุษรินทร์สิริปัญญาธรนะคะ ท่านผู้บริหารคนเก่งของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียน ยากง่ายเพียงใด แต่ครูขอบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะอ่าไปดูกันเลยค่ะ นะคะจุดประสงค์ของเราเรื่องที่เราจะได้เรียนบทนี้นะคะ เรื่องจำนวนเต็ม หนึ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนเต็มได้ สอง นักเรียนสามารถหาผลบวกผลลบของจำนวนเต็มได้ และ สาม นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องจำนวนเต็มไปแก้ไขปัญหาคณิตศาสตร์ได้นะคะอ่ะนักเรียนมาดูกันเลยค่ะจำนวนเต็มนะคะที่เราจะเรียนเนี่ยแบ่งด้วยการออกเป็นทั้งหมดสามประเภท ประเภทแรกคือจำนวนเต็มบวก ประเภทที่สองจำนวนเต็มลบ และประเภทที่สามคือจำนวนเต็มศูนย์เรามาดูแต่ละประเภทว่ามันประกอบด้วยเลขอะไรกันบ้าง ถามว่ายากไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ จำนวนเต็มบวก นักเรียนสังเกตง่ายๆจากเส้นจำนวนที่คุณครู ให้ดูนักเรียนดูบนคลิปนี้นะคะ จำนวนเต็มบวกนะคะนักเรียนจะเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งไปเรื่อยๆโดยนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจะได้ว่าจำนวนเต็มบวกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยไปเรื่อยๆมีที่สิ้นสุดไหมคะไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราดูจาก เราดูจากเส้นจำนวนที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ยจำนวนเต็มบวกจะมีค่าไปมากหรือมีค่าไปทางขวามือของเรานะคะ จากตัวเลขที่ไปทางขวามือของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าจำนวนเต็มบวกนะคะต่อไปจำนวนเต็มลบนะคะจำนวนเต็มลบก็เริ่มตั้งแต่เลขลบหนึ่งไปเรื่อยๆโดยนับลดลงทีละหนึ่งจะได้ว่าจำนวนเต็มลบก็คือลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกันเห็นไหมคะถ้าเราเกิดการสังเกตดูจากเมื่อกี้เนี้ยเราจะเห็นว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยไปทางซ้ายมือของเรานะคะจะต่างกันแล้ว บวกไปทางขวามือลบไปทางซ้ายมือแล้วใครอยู่ตรงกลางเอ่ยอ่าใครอยู่ตรงกลางมาทายกันสิคะจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มศูนย์จะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะเขาไม่ขึ้นกับใครเขาเป็นกลางนะคะจำนวนเต็มศูนย์จะอยู่ตรงกลางและมีตัวเดียวเท่านั้นอ่ะต่อไปนะคะเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะจำนวนที่อยู่ทางขวาของเส้นจำนวนจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายของเส้นจำนวนเสมอนะคะถ้านักเรียนเขียนเลขเนี่ยสังเกตการเขียนเลขเวลานักเรียนเขียนเลขตัวเลขที่อยู่ทางขวามือเราจะมีค่ามากกว่าตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือเราเสมออ่ะดูจากตัวอย่างที่หนึ่ง จงเปรียบเทียบจำนวนเต็มสี่และเจ็ดใครอยู่ขวาคะนักเรียน นะคะเจ็ด เจ็ดอยู่ขวาฉะนั้นเจ็ดจะมีค่ามากกว่าสี่เสมออ่ะตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ จำนวนเต็มห้าและศูนย์ เช่นเดียวกันค่ะเราใช้ทฤษฎีเดิมใครอยู่ขวาห้าอยู่ขวาห้าก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์นะคะนักเรียนพอจะเก็ตขึ้นมาไหมคะพอจะเห็น guideline ของข้อนี้อย่างต่อไปจงเปรียบเทียบจำนวนเต็มลบสองและลบหกลบสองกับลบหกใครอยู่ขวา ลบสองอยู่ขวาลบสองจะมีค่ามากกว่าลบหกจำนวนเต็มลบนักเรียนจำง่ายๆนะคะจำนวนที่ติดลบมากจะมีค่าน้อยติดลบน้อยจะมีค่ามากถ้านักเรียนจำตรงนี้ไม่ได้นักเรียนก็จำว่าใครอยู่ขวาตัวนั้นจะมีค่ามากกว่าซ้ายเสมอโอเคไหมคะ นะคะเปรียบเทียบนักเรียนพอจะเข้าใจนะคะแล้วถ้าเป็นตัวเลขคล้ายกันแต่เครื่องหมายต่างกันเช่นจำนวนเต็มลบสามและสามก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะสามอยู่ทางขวามือฉะนั้นสามจะมีค่ามากกว่าลบสามนะคะโอเคไหมคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะเราก็เอาจำนวนเต็มทั้งสามประเภทที่เราเรียนไปเนี่ยเอามาทำการบวกลบกันนะคะวันนี้ครูจะสอนเรื่องบวกลบก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะสอนเรื่องคูณกับหารถามว่ายากไหมไม่ยากวันนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจเรื่องบวกบวกจำนวนเต็มถ้านักเรียนบวกได้นักเรียนจะสามารถทำลบได้เพราะการลบจะมีความสัมพันธ์กับการบวกจำนวนเต็มนะคะอ่ะกรณีแรกการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกให้เรานำค่าสมบูรณ์มารวมกันกรณีที่เป็นบวกกับบวกด้วยกันเราเอาค่าสมบูรณ์มารวมกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกค่าสมบูรณ์คืออะไรค่าสมบูรณ์คือจำนวน หรือระยะทางที่ตัวเลขนั้นห่างจากศูนย์เช่นห้า ห้าเนี่ยห่างจากศูนย์เป็นระยะทางห้าหน่วยฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของห้าคือห้า ลบห้าอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะทางห้าหน่วยฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของลบห้าก็คือห้านะคะครูมั่นใจว่านักเรียนจำได้และ ทำได้เรื่องค่าสมบูรณ์เพราะครูเคยอธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะจงหาค่าของสี่บวกกับเจ็ดเราก็นำค่าสมบูรณ์ของสี่คือสี่ แล้วก็ค่าสมบูรณ์ของเจ็ดคือเจ็ดแล้วนำมาบวกกันสี่บวกกับเจ็ดได้สิบเอ็ดนะคะสี่บวกกับเจ็ดได้สิบเอ็ดฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสิบเอ็ดได้เลยนะคะอ่ะ ต่อไป เป็นการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบเป็นลบกับลบเหมือนกันเช่นเดียวกันให้เอาค่าสมบูรณ์มารวมกันแล้วตอบเป็นเต็มลบนะคะดูตัวอย่าง จงหาค่าของลบสองบวกห้า ก็นำค่าสมบูรณ์ของลบสองคือสองค่าสมบูรณ์ของห้าเอ้ยขอโทษค่าสมบูรณ์ของลบห้าคือห้าจะได้สองบวกกับห้าเป็นเจ็ดแต่คำตอบตอบเป็นจำนวนเต็มลบข้อฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบเจ็ด ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะอ่ะต่อไปเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนที่มากกว่าลบด้วยค่าสมบูรณ์ของจำนวนที่น้อยกว่าแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มแบบเดียวกับค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าอ่ะครูจะอธิบายตรงที่นักเรียนฟังก็คือการบวกที่ต่างชนิดกันให้นำค่าสมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าตั้งแล้วลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวที่น้อยกว่า พอได้คำตอบออกมา นักเรียนลองไปดูซิว่าไอตัวตั้งเมื่อกี้เนี้ยค่าสมมูลของตัวตั้งเมื่อกี้เนี้ยเป็นบวกหรือลบนะคะ แค่นั้นเอง ถ้าเป็นบวกใส่บวกได้เลย ถ้าเป็นบวกคำตอบข้อนั้นออกบวก แต่ถ้าเป็นลบคำตอบข้อนั้นออกเป็นลบนะคะ ครูย้ำกับนักเรียนแล้วหลายหนครูคิดว่านักเรียนน่าจะ เข้าใจและทำได้นะคะ ไม่ยากสำหรับนักเรียนเลยอ่ะนักเรียนดูตัวอย่าง จงห้าจงหาขอโทษค่ะ จงหาค่าของลบสองบวกกับเจ็ดอ่าเขาก็บอกว่า เราก็เรียนก่อนค่าสมมูลของลบสองคือสองค่าสมมูลของเจ็ดคือเจ็ด แต่มีกระบวนการคิดว่าให้นำค่าสมมูลของตัวที่มากกว่าตั้งลบด้วยค่าสมมูลของตัวที่น้อยกว่า ก็คือค่าสมมูลของตัวที่มากกว่าคือเจ็ดลบด้วยสองก็คือห้าฉะนั้นเราเอาเจ็ดเป็นตัวตั้งค่าสมมูลของเจ็ดเป็นบวกหรือลบคะเป็นบวกฉะนั้นข้อนี้ตอบห้าได้เลยนะคะพอจะเข้าใจไหมลูกโอเคอ่ะดูตัวอย่างถัดไป นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ เห็นไหมคะจงหาค่าของลบสี่สิบห้าบวกยี่สิบห้า อ่ะค่าเราก็เอาค่าสมมูลของลบสี่สิบห้าคือสี่สิบห้าค่าสมมูลของยี่สิบห้าคือยี่สิบห้าเอาตัวที่มากกว่าตั้งลบด้วยตัวที่น้อยกว่าก็คือสี่สิบห้าลบกับยี่สิบห้าข้อนี้ได้ยี่สิบ ทีนี้ยี่สิบ จะเป็นบวกหรือลบดูซิว่าค่าสมมูลของสี่สิบห้าเนี่ยค่าสมมูลของสี่สิบห้าติดลบฉะนั้นข้อนี้คำตอบจะติดลบยี่สิบ ได้ไหมคะอ่ะพอจะได้ไหมคะลูกอ่ะดูอีกสักหนึ่ง ต่อไปเป็นเรื่องการลบจำนวนเต็มนะคะการลบจำนวนเต็มหมายถึงการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวที่นำไปลบยากไหมไม่ยาก ที่ครูได้เกริ่นไปว่าการลบจำนวนเต็มเนี่ยจะมีความสัมพันธ์เรื่องการบวกจำนวนเต็มถ้านักเรียนสามารถ บวกจำนวนเต็มทั้งสามกรณีที่ครูกล่าวมาข้างต้นได้นักเรียนจะสามารถทำการลบจำนวนเต็มได้นะคะเขาบอกว่าจงหาค่าของลบสี่กับลบสอง ดังนั้นก็หมายถึงว่า เขาบอกว่าการลบจำนวนเต็มเนี่ยหมายถึงการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวที่นำไปลบพูดง่ายๆเหมือนเราจัดรูปใหม่นะคะตัวตั้งคือลบสี่เนี่ยเหมือนเดิม เราเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของใครของสองจำนวนตรงข้ามของสองก็คือลบสองนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ลบสี่บวกลบสองจะได้ลบหกนะคะอ่ะถัดไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง จงหาค่าของห้าลบกับลบแปด นะคะตัวตั้งก็คือห้าเหมือนเดิมจากเครื่องหมาย ลบเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกจำนวนตรงข้ามของลบแปดก็คือแปดข้อนี้จะได้เป็นห้าบวกแปดคือสิบสามนั่นเองยากไหมคะไม่ยากเลยถ้านักเรียนยังฟังและไม่เข้าใจนะคะนักเรียนดูกลับย้อนกลับไปดูคลิปที่คุณครูสอนนะคะแล้วครูทิ้งท้ายแบบฝึกหัดไว้ทั้งหมด ห้าข้อนะคะ นักเรียนทำลงสมุดแล้วนักเรียนถ่ายส่งกรุ๊ปไลน์ให้คุณครูนะคะ ไม่ยากเลยนักเรียนลองทำแล้วส่งกรุ๊ปไลน์ให้คุณครูนะคะ ว่าเดี๋ยวเรามาประเมินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยร่วมกันในกรุ๊ปไลน์แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครูฝากไว้นักเรียนไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ขอให้นักเรียนทำแบบทดสอบและแบบฝึกหัดนี้ได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้คุณครูสอนไม่ยากเลย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเจอกันเรื่องการคูณและการหารจำนวนเต็มนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน